สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ก็อยู่หน้าร้านฉวีวรรณคือเก่าเนาะค่ะ พอดีมื้อนี้ดอกผักติ้วบานค่ะ เลยอยากมาถ่ายคลิปให้เบิ่งเนาะค่ะ นี่เต็มต้นเลยค่ะ ดอกผักติ้วค่ะ กะนี่ค่ะ อยู่ข้างร้านฉวีวรรณเลยเนาะค่ะ บรรยากาศดีค่ะ เช้ามื้อนี้ค่ะ อากาศดี แล้วก็เห็นดอกผักติ้วเต็มเลยค่ะ นี่ค่ะ สุดยอดเลยค่ะ งามแฮงเกินคำบรรยายค่ะ ดอกผักติ้วค่ะ ดอกผักติ้วบ่แม่นซากุระเด้อค่ะ งามแฮงค่ะ งามแฮง สุดยอดสุดเกินคำบรรยายค่ะ งามแฮงอีหลีค่ะ เต็มเลยค่ะ เต็มต้นขาวเต็มต้นเลยค่ะ
ดอกไม้ ดอกไม้จะบาน ดอกผักติ้วบ้านฉัน จะบานในใจ สีขาวซากุระเมืองไทย ออกดอกผลิใบ ให้คนได้กินดอกไม้ บานให้คุณค่า จงบานช้าๆแต่ว่ายังยืน ดอกผักติ้ว สีขาวสดชื่น ออกดอกทั้งคืน ให้ชมชื่นใจ
อ่อนซ้อนแฮงค่ะ ดอกผักติ้วบ่ฮู้ว่าสิหาเพลงใดคำเว้าใดมาบรรยายค่ะ งามแฮงอีหลีค่ะ ดอกผักติ้วค่ะ ออกดอกเต็มต้นเลยค่ะ นี่ค่ะ เต็มเลยค่ะ ต้นนี้น่าสิมีอายุหลาย เอ่อ สิบปีอยู่ค่ะ คือมันเป็นต้นไม้ที่เกิดอยู่ในป่าเนาะค่ะ ก่อนที่สิมาสร้างบ้าน กะ อ่า บ่ได้ตัดออกเนาะค่ะ ก็เก็บต้นนี้ไว้ค่ะ นี่ค่ะ มันกลิ่น กลิ่นอ่อนๆค่ะ กลิ่นแบบบ่ค่อยได้กิน แต่ว่ามันมีอันเป็นคือเผิ้งนะคะ เป็นเผิ้งเป็นมิ่มนะคะ มาตอมเต็มเลยค่ะ เดี๋ยวมื้อนี้สิเก็บ สิเก็บลงมาค่ะ เดี๋ยวสิเก็บลงมาให้เบิ่งเนาะค่ะ อาจสิแจกชาวบ้านแถวนี้ล่ะค่ะ ดอกสิเป็นแบบนี้เลยค่ะ ดอก ดอกแล้วก็ใบค่ะ ยอด ยอดนี่ค่ะ ยอดผักติ้วค่ะ ดอก อ่า โลนเต็มพื้นเลยค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ดอกผักติ้วเก็บลงมาแล้วค่ะ ดอกสีประมาณนี้ค่ะ ก็คือเวลาเก็บอะค่ะ ก็ดึงงามันลงมา บ่ได้ถ่ายคลิปให้เบิ่ง เพราะว่ามันทุลักทุเลอยู่ค่ะ ดึงงามันลงมาแล้วก็ลูดดอกออกมาเลยค่ะ อันนี้ยายเพิ่นตำแจ่วแล้วเพิ่นสิตำป่นค่ะ ป่นปลาเพิ่นสิไปกินกับป่นค่ะ ค่ะกะนี่ล่ะค่ะดอกผักติ้วค่ะ ทั้งงามทั้งกินได้เนาะค่ะ สำหรับ เอ่อ คลิปนี้ถ้าไผ เอ่อ ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องฉวีวรรณ ปันสุขไว้แหน่เด้อค่ะ มีเรื่องราวดีๆก็สิมาเล่าสู่ฟังอีกเนาะค่ะ สำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีค่ะ